ช็อกกันหมด คู่รักซุปตาเตรียมหย่าปิดจบชีวิตคู่ เจ็ด ปี เป็นอีกหนึ่งประเด็นสุดช็อก เมื่อล่าสุดสื่อ Cosmopolitan ได้รายงานว่า โซเฟีย เวอร์การาและโจ แมกกาเนโล กำลังจะหย่าร้างกันหลังจากแต่งงานกันมา เจ็ด ปีเต็ม โดยยืนยันข่าวในแถลงการณ์ที่ส่งไปยังเพจ Six ได้เปิดเผยว่าเราได้ตัดสินใจที่ยากลำบากในการหย่าร้างในฐานะคนสองคนที่รักและดูแลกันและกันเป็นอย่างมาก เราจึงขอเคารพความเป็นส่วนตัวของเราอย่างสุภาพในเวลานี้ ในขณะที่เราก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่ของชีวิตของเรา แล้วเกิดอะไรขึ้น แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับทั้งคู่ให้สัมภาษณ์กับ Daily Mail และกล่าวว่า โซเฟียและโจมี่ทัศนคติที่แตกต่างกันซึ่งทำให้ทั้งคู่มีความเชื่อมโยงกันน้อยลง โจเป็นเด็กตัวใหญ่ชอบเล่น Dungeons and Dragons เขาชอบมวยปล้ำ เขาสนใจวิดีโอเกม ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ หนังสือการ์ตูน การดูคอนเสิร์ต และแฟน เอ็น เอฟ แอล ตัวยง เขาไล่ตามความสนุก แหล่งข่าวเผย